นอนเนาะ
อ่า
ฮักไทยฮักลาวเนาะนี่คือบ่าวแจ๊บเนาะทุกคนเนาะพี่น้องคนไทยก็ดีเพิ่นก็ฮักเฮาเพิ่นก็เมตตาพวกเฮา หลายสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆพี่น้องคนไทยเพิ่นแนะนำพวกเฮาเนาะก็ฝาก
ท่านผู้ชมครับตอนนี้โอ้โหฝรั่งต่างชาติเยอะแยะมากมาย เอาก็ตามแนวคิดจะได้ว่าจะอยากได้อยากซื้อจังใด
คือจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะอยากได้เฮาก็บ่ทันได้ดอกแบบนี้บอกตรงเลยถ้าเอาแบบตามหลักจริงๆนะเพราะว่าการที่จะเฮ็ดได้แบบนี้ก็แน่นอนแหละประเทศก็ต้องมีความก้าวหน้าพัฒนาอันดับนี้
ฉัน จะมาเจอน้องยูอยู่นี่แล้ว
ตัวนี้บ่
โผล่ขึ้นมาก็จะมาเจอสิ่งนี้บอกแจ๊บ
ว้าวโอ้ คือความสวยงามของเรา
ฝรั่งยังทึ่งเลย เราจองไปทางนี้ทางนี้ จากใต้ดินขึ้นมาแล้วจะไปโผล่เห็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจนะนะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานที่ที่ผู้คนตกตะลึงนะครับพี่น้องครับ ฝรั่งต่างชาติเห็นแล้วยังตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ
เอาไว้ให้เฮ็ดคลิปอันนี้ซ้ำเนาะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับมาซ้ำตอนนั้น
ท่านผู้ชมครับตอนนี้โอ้โหฝรั่งต่างชาติเยอะแยะมากมาย อันนี้เห็นกันนะครับเราจะไปโผล่กันอยู่ที่ สถานีที่เป็น มิวเซียมสยามนะครับพี่น้องครับ นี่คือเมืองไทยนะท่านผู้ชมครับอยู่ชั้นใต้ดินนะฮะเราจะไปโผล่ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับของประเทศไทย นี่คือประเทศไทยมีทุกอย่างนะครับ วันนี้มากับบ่าวแจ๊บนะครับ บ่าวแจ๊บอยู่ในชั้นใต้ดินนะครับประเทศไทยอยู่ในเขาบอกว่าประเทศไทยมุดอยู่ในดินคือหู้คือหู้คือมดนี่บ่าวแจ๊บ
ว่าแม่นไอ้ตอนแรกคิดว่าสิเป็นอ่าบงกือจึงบ่แม่นนะอ่าเขาเอิ้นหยังบ้านเฮาอ่ะบงตัวหมักอยู่ใต้ดินน่ะ
ขี้กระเดือนเหรอ
ที่เป็นด้วงอ่ะแล้วสิมาเป็นตบมาเป็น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 ด้วงอะนะเป็นแมงคามบ้านเฮานะเอิ้นหยังนะ
นี่ยังเนาะ
บงกือ
บงกือ
อ่าหมักอยู่ใต้ดิน
คือตอนนี้สิให้บ่าวแจ๊บเบิ่งอีกสถานที่หนึ่งปกติแล้วเฮาเฮาขึ้นบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อนเนาะจะเห็นอยู่ในห้าง
แม่น
แต่วันนี้เฮาเห็นบันไดเลื่อนตากแดดบันไดเลื่อนกลางแจ้ง
เออก็อยากถามเหลือเกินว่า ฝนตกในสาดสิเฮ็ดได้จะ ไฟ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ฟืนไฟได้สิเฮ็ดได้จะบ่โบ ฮะ
สิ่งที่สงสัยนี่บ่าวแจ๊บหลายๆคนก็สงสัยว่าเฮ้ยบันไดเลื่อนกลางแจ้งตัวนี้มันมีเป็นสิบ สิบปีแล้วเด้
แล้วฝนตกสิเฮ็ดได้จังคือกลางแจ้งอยู่เนี่ย
กะบ่เป็นหยังเด้ นี่แหละที่สงสัย
เพิ่นเฮ็ดระบบก็ได้สามารถที่จะเอาควบคุมไฟหยังไว้ได้
นี่จะเบิ่งนี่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 คือบันไดเลื่อนเนี่ย ปกติแล้วเราเฮาเห็นบันไดเลื่อนอยู่ในห้างเนาะ
ในห้างอยู่ในที่
แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเห็นบันไดเลื่อนตากแดดตากฝน นี่นี่คือความ อาจจะบอกได้ว่าเป็นความทันสมัยอีกหนึ่งรูปแบบของประเทศไทย
เนาะ
นะ
ความสามารถของเพิ่นเนาะ
นอกจาก บันไดเลื่อนกลางแจ้งแล้วยังมีลิฟต์เด้บ่าวแจ๊บ
โอ้ทางเลือก
ลิฟต์ ทางเลือกสำหรับคนเดินทาง นี่มาฝั่งนี้ อ่ะตอนนี้เห็นเห็นเห็นความสะดวกสบายของเมืองไทยแล้วอยากได้บ่
อยากได้อยากได้แฮง
อยากได้เฮ็ดจังไดล่ะ
<laughs> อันข้อยบอกว่าไปนอนได้บ่บ่
เอาก็ตามแนวคิดจะได้ว่าจะอยากได้อยากเฮ็ดจังได
คือจริงๆอะเอาจริงๆนะอยากได้เฮาก็บ่ทันได้ดอกแบบนี้บอกตรงเลยถ้าเอาแบบตามหลักจริงๆนะเพราะว่าการที่จะเฮ็ดได้แบบนี้ก็แน่นอนแหละประเทศก็ต้องมีความก้าวหน้าพัฒนาอันดับนี้มันก็ถือว่าต้องใช้เวลาพอสมควร บ่โบ้ต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะหั้นนะเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นมาไกลแล้วในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ในเรื่องของอ่าความเจริญศิวิไลซ์ทางด้านวัตถุเฮายังตามบ่ทันอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ บ่าวแจ๊บคิดว่า คนเราสามารถเฮ็ดตามได้ก็คือเรื่องจิตใต้สำนึกที่เฮาสามารถปลูกฝังกันได้เนาะหั้นนะเริ่มจากตัวเฮา หลักคิดการกระทำต่างๆเฮาอาจจะเก็บเอาเก็บกำเอาของพี่น้องคนไทยเพิ่นเนาะที่เพิ่นปฏิบัติและเอาไปปรับใช้ในชีวิตของพวกเฮาหั้นนะแต่ละคนแต่ละคนเนาะหั้นนะมันอาจจะเสริมสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มันดีขึ้นได้นะ อาจจะมีโอกาสได้สิ่งเหล่านี้แต่อาจจะต้องใช้เวลาเนาะบ่โบ้
นอกจากบันไดเลื่อนแล้วบ่าวแจ๊บยังมีลิฟต์เด้
โอ้เห็นเห็นเห็น
เห็นลิฟต์บ่ ลิฟต์นะ
ลิฟต์นั่นจริงๆแล้วไผใช้ก็ได้แต่แต่ความเป็นจริงอ่ะในเรื่องของกติกามารยาท น่าจะเป็นผู้เอ้ยหยัง
ผู้ทุพพลภาค
ผู้ทุพพลภาพผู้พิการประมาณนี้เนาะ ในการที่จะได้ไปนำใช้ส่วนหลายเพิ่นจะเป็นแบบนั้นนะแต่จริงๆไผใช้เพิ่นก็อาจจะบ่ให้แต่ตามมารยาทแล้วสิเป็นแบบนั้นเนาะว่าบ่
เพราะว่าลิฟต์ก็ใช้ไฟในการ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงกันหลายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บัดที่นี่บ่าวแจ๊บสิ่งที่ข่อยเงิดเมื่อกี้นี่เจ้าเงิดเจ้ามุดใต้ดินมาแม่นบ่
แม่น
มาจากไส
เขามาจากจตุจักร
จตุจักร
แม่น
โอ้โหก็หลายสถานีเนาะ
หลายสถานี
บัดนี้มุดดินมาเนี่ยเมื่อกี้นี่ฮู้โตอยู่บ่
คือก็ด้วยด้วยความที่เฮาลงเฮาลงตอนนั้นเนาะก็ฮู้อยู่ว่ามุดดินมามันมันมันเรื่องหยังมันทึ่งในตอนแรกแล้วล่ะเฮ็ดการที่เฮาลงมันต้องเดินทางใต้ดินได้เนี่ยมันเป็นหยังที่โอ้โหอัศจรรย์แล้วโอ้โหคือปกติเฮาไปไอ้บนดินเนี่ยคือปกติพอขึ้นอากาศเฮาก็เริ่มหงึดแล้วนะแต่ใต้ดินเนี่ยโอ้โหงึดแฮงงึดแฮงเพิ่นเฮ็ดได้จังไดนะ
เป็นหยังที่น่าเงิดน่างอเนาะ
แม่น
ก็สิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะบ่าวแจ๊บเนาะเราเห็นบันไดเลื่อนเห็นลิฟต์นะอาจจะเป็นบันไดเลื่อนกลางแจ้งที่มุดขึ้นมาจากชั้นใต้ดินบ่ว่าแต่บ่าวแจ๊บเด้ฝรั่งเห็นเพิ่นยังทึ่งเด้บ่าวแจ๊บ
แม่นแม่น
นะมาที่นี่นี่คือความทันสมัยนะบ่าวแจ๊บมีคนหลายๆคนที่เขาคิดว่าประเทศไทยบ่พัฒนาบ่เจริญเท่าเขาบ่ที่นี่ในเมื่อเฮามาเห็นแล้วเฮาสิ่งที่เฮาเห็นนี่เฮาอยากจะสื่อถึงสื่อถึงผู้ที่บ่เคยเห็น
อ่า
นะด้วยวิธีทางใดแล้วก็ด้วยแนวทางใด
แน่นอนเนาะอันดับแรกอะแน่นอนแหละเรื่องคลิปวิดีโอก็เป็นสิ่งที่อีกหนึ่งสิ่งที่ยืนยันรูปภาพต่างๆเนาะและก็การขยายความเรื่องของคำเว้าคำจาเนาะที่เราจะบอกถึงว่า อันนี้เป็นเรื่องของจริงนะ ที่ประเทศไทยจริงๆนะเราจะเห็นตัวหนังสืออักษรเป็นของไทยเนาะบ่ได้แม่นของฝรั่งต่างชาติเราไปถ่ายจากตรงนู้นมาเอาคลิปวิดีโอจากตรงนี้มาประกอบให้คนเบิ่งบ่แม่นนะนี่คือของจริง ๆ จากประเทศไทยเราถ่ายหลักฐานต่างๆ ให้คนไทยเอ่อให้ผู้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันหั้นนะและคนกับคนจริง ๆ วัตถุเหล่านี้ก็ของจริงเนาะนะสิ่งก่อสร้างต่างๆที่เราเห็นเนี่ยคือของจริงเขาอยากสื่อให้ฮู้ว่าของจริงนะแท้ๆเป็นเรื่องจริง
ฮะเอาล่ะพี่น้องครับวันนี้บ่าวบวกกับบ่าวแจ๊บนะวันนี้พาบ่าวแจ๊บมาอวยประเทศไทยเด้บ่แม่นอวยธรรมดาเด้อวยแบบไส้แตกเลยมื้อนี้พาบ่าวแจ๊บมาอวย
ๆ
มาอวยสิ่งสิ่งที่
ขอสะท้อนกลับหน่อยหนึ่งเลย
มาว่าได้ไหนบ่าวแจ๊บ
เพราะว่ามีคลิปหนึ่งมีอ่ามีอยู่ประมาณสามคอมเมนต์มาบอกว่าบ่าวแจ๊บนี่อวยประเทศไทยมันอวยธรรมดาเจ้าอวยไส้แตกเลยคำนี้น่าจะจำมาจากคลิปบ่าวโบ้อย่างแน่นอนเลยบ่าวแจ๊บ <laughs> คิดว่าบ่าวแจ๊บเลยบอกอ่ะบ่าวแจ๊บอาจจะถ้าเกิดว่าคนฟังแล้วบ่ได้เห็น อาจจะมองว่าอวยเนาะแต่ว่าคนฟังแล้วได้เห็นสิ่งที่บ่าวแจ๊บเว้า มันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆในประเทศไทยเนาะมันกลายเป็นว่าบ่าวแจ๊บเว้าความจริงบ่ได้อวยเนาะเพียงแต่การเว้าอ่าความจริงของบ่าวแจ๊บอาจจะยกหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมา บางอย่างคนก็บ่ได้เห็นจริงๆ ก็เลยคิดว่าอวย แต่จริงๆแล้วคือความจริงที่บ่าวแจ๊บนำเสนอเลยก็บอกต่อให้ทุกคนได้ฟังได้ฮู้นำกันนะว่าอันนี้คือจริงนะประเทศไทยจังซี่นะ
บ่าวแจ๊บข่อยภูมิใจในตัวเจ้าเด้คำว่าฉายานี่บ่าวแจ๊บเด้ข่อยภูมิใจในตัวเจ้าได้อวยไส้แตกนี่เฮ้ยอวยไส้แตกนี่มันบ่ได้ค้นหาได้ง่ายเด้เป็นคนที่ค้นหาในสถานที่ที่เฮาคอมเมนต์น่ะดึงจุดเขานั้นเข้าไปแล้วก็ไปแบบแบบว่า อ่าสแกนลึกๆว่าเฮ้ยสิ่งที่เรานำมาเผยแพร่นี่ให้คนได้เห็นให้คนได้รู้อย่างนี้แหละอ่าบันไดเลื่อนเนี่ยกลางแจ้งเนี่ย
อ่า
นะบางคนก็ว่าบ่าวแจ๊บอวยอวยแบบใส่แตกเฮ้ยภูมิใจเด้เป็นตัวข่อยเด้
แม่น
นะ
มันก็มันก็เป็นภูมิใจนะก็คือภูมิใจอยู่แต่อ่าสำหรับพี่น้องคนไทยเพิ่นบ่แจ๊บเชื่อว่าเพิ่นเข้าใจเฮาจริงๆเข้าใจว่าสิ่งที่เฮาเว้านี่คือเรื่องจริงเนาะแต่สำหรับคนลาวเฮาบางคนเนาะบ่แจ๊บก็ต้องขอโทษนำหลายๆบ่แจ๊บที่เว้าความจริงอาจจะดูแบบว่าอวยจนแบบลืมบ้านตัวเองบ่บ่แม่นเด้อพี่น้องบ่ได้แม่นแต่ว่า อยากนำเสนอเรื่องจริงๆข้อเท็จจริงให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะนะและก็เป็นอรรถรสบางอย่างที่เฮาประกอบเข้าไปในหั้นเนาะหั้นนะก็เพราะว่าเฮาก็นำมาจากเรื่องจริงทั้งเบิดเนาะบ่ได้ว่าเสกสรรปั้นแต่งคำเว้าขึ้นมาซื่อๆได้มันเป็นภาพจริงแล้วก็อันใดที่มันแบบว่ายังปิดหูปิดตาก็อยากให้คนเปิดเปิดใจหั้นนะได้เห็นนำกันที่นี่บ่โบ้จริงๆประมาณนี้จริงๆนะ
ลึกๆในใจแล้วเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยจากใต้ดินแล้วมุดขึ้นมาโผล่บนดินเลยเฮ้ยจ๊ะเอ๋เลยเห็นแสงสว่างเลย
เซอร์ไพรส์นะคือด้วยความที่เราเห็นมันเป็นเทคโนโลยีนะบ่แจ๊บคิดว่าเดี๋ยวนี้คือการที่ว่ามีลิฟต์ที่มันมันใช้ใช้ไฟนะระบบไฟฟ้าเนาะแต่ว่าตากแดดตากฝนอยู่นี่ได้จังไดหั้นนะมันก็เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าปกติอย่างที่บ่โบ้บอกเฮาเฮ็ดแต่ในห้างในห้างจริงอยู่ในสถานที่ปิดเนาะหั้นนะ มันเป็นแบบว่า indoor บ่อันนี้มัน outdoor มันซึ่งมันถูกแดดถูกฝนมันได้ได้ระบบไฟป้องกันได้แบบใดเพิ่นเฮ็ดแบบใดเพิ่นติดตั้งแบบใดหั้นนะ
เนาะ
มันก็เซอร์ไพรส์นะบ่โบ้
ก็ถือว่านำเสนอให้พี่น้องเราได้เห็นเนาะนี่คือ
แม่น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 
อาจจะบอกกันเลยว่าความไฮเทคอีกหนึ่งของเมืองไทยเนาะ
แม่นแม่น
โชว์ให้เห็นเลยฮะบ่ได้บ่ได้ย้านว่าพังเสียหายเด้
ให้เห็นเลย แม่น
จะเบิ่งฝรั่งเขายิ้มเขายิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยพุ่นน่ะ
สุดยอด อ่า
เขาถึงในสิ่งที่ประเทศไทยอำนวยความสะดวกให้นะ
แม่น
คิดอยู่บ่ว่าเฮ้ยเป็นหยังคนไทยเพิ่นคือจังเฮ็ดบันไดเลื่อนจังซี่ เพื่ออิหยังฮู้อยู่บ่เน้อบางทีฝรั่งนะ
อ่า บ่รู้นะบ่เจ็บยอมรับบ่เจ็บบ่รู้เหมือนกันนะบ่เจ็บก็งงเหมือนกันนะ
เบิ่งฝรั่งนะ คือที่จริงแล้วในในความรู้สึกนะบันไดเลื่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นบันไดที่สามารถเลื่อนให้คนขึ้นคนลงเนี่ย
อืม
นะปกติแล้วถ้าคนย่างขึ้นบันไดอาจจะมีคนย่างช้า
อ๋อ
คนย่างช้าทั้งหน้า เกตให้เหมือนว่าคนก็อังอยู่ข้างล่าง
อืม
นะเป็นการเคลื่อนอีกอย่างหนึ่งนะ
บางคนอาจจะเคลื่อนผู้ผู้ผู้สูงวัยอาจจะเคลื่อนตัวลำบากเนาะอาจจะเดินขึ้นยากก็อาจจะเป็นความสะดวก
อ่า
โอ้ก็สุดยอดสุดยอดบ่บ่สุดยอด
เนาะก็ฝากกับเพียงเท่านี้กันแล้วกันบ่าวแจ๊บเอามีหยังอยากฝากถึงคนบ้านเฮาบ่
อืม ครับผม ก็อย่างที่บอกแหละคนบ้านเฮาก็ทุกคนก็บ่อยากให้แค่บ่อยากให้ทุกคนอคติเท่านั้นแหละสิ่งที่บ่โบ้บ่แจ๊บหรือเบาน้อยหรือเบาต้นไผก็แล้วแต่หลายๆคนเนาะที่มานำเสนออ่าหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้เนาะก็คือทุกคนอยากจะให้เห็นข้อมูลข้อมูลความเป็นจริงจริงๆเนาะข้อเท็จจริงจริงๆอ่าบ่ได้มาเพื่อที่จะเปรียบเทียบหรือว่าดูถูกบ้านตัวเองแน่นอนเนาะ
อ่า
ฮักไทยฮักลาวเนาะนี่คือบ่าวแจ๊บเนาะทุกคนเนาะพี่น้องคนไทยก็ดีเพิ่นก็ฮักเฮาเพิ่นก็เมตตาพวกเฮา หลายสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆพี่น้องคนไทยเพิ่นแนะนำพวกเฮาเนาะก็ฝากถึงพี่น้องคนลาวเฮาบ่อคติเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ
อ้าวโอเคบ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บสิถ่ายรูปให้ซี้ไปแน่ซี้ให้เบิ่งแน่ นี่อ่ะ โอเค กราบฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะถ้ามักและชื่นชอบคลิปวิดีโอบ่าวแจ๊บก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวแจ๊บทางช่องสตอรี่ของชีวิตบ่าวแจ๊บเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันสำบายดีบ่าวแจ๊บ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับผม